วิธีใช้ EMA และ SMA เพื่อยืนยันแนวโน้มตลาดอย่างแม่นยำ การวิเคราะห์แนวโน้มของตลาดเป็นสิ่งสำคัญอันดับแรกที่นักลงทุน และนักเทรดทุกคนต้องเข้าใจ เพราะการรู้ว่าตลาดกำลัง ขึ้น ลง หรือ แกว่งตัว จะช่วยให้เราเลือกจุดเข้าและออกได้อย่างมั่นใจ และเครื่องมือที่เรียบง่าย แต่ทรงพลังในการยืนยันแนวโน้มคือเส้นค่าเฉลี่ยเคลื่อนที่หรือ Moving Average ซึ่งมีอยู่ สอง แบบหลักได้แก่ SMA และ เอ็ม เอส เอ็ม เอ Simple Moving Average คืออะไร SMA คือเส้นค่าเฉลี่ยของราคาปิดในช่วงเวลาที่กำหนดโดยทุกราคาจะถูกให้ค่าน้ำหนักเท่ากัน เช่นหากเราตั้ง SMA ยี่สิบ หมายถึงเส้นนี้แสดงค่าราคาเฉลี่ยปิดของ ยี่สิบ แท่งก่อนหน้า โดยไม่มีการให้น้ำหนักกับราคาล่าสุดข้อดีของ SMA คือเส้นเรียบเหมาะสำหรับดูแนวโน้มระยะกลางถึงระยะยาว เพราะช่วยกรองสัญญาณรบกวนในตลาดแต่ข้อเสียคือจะตอบสนองต่อราคาช้ากว่า EMA Exponential Moving Average คืออะไร EMA คือเส้นค่าเฉลี่ยเคลื่อนที่แบบถ่วงน้ำหนัก ซึ่งจะให้ความสำคัญกับราคาล่าสุด มากกว่าราคาที่ไกลออกไปทำให้เส้น EMA ตอบสนองเร็ว และไวต่อการเปลี่ยนแปลงของราคา EMA จึงเหมาะสำหรับนักเทรดสายเก็งกำไรเทรดระยะสั้น หรือสายสวิง เพราะสามารถเห็นการเปลี่ยนแปลงของแนวโน้มได้รวดเร็วกว่า SMA หลักการใช้ EMA และ SMA เพื่อยืนยันแนวโน้มหนึ่งดูการเรียงตัวของเส้นค่าเฉลี่ย หากเส้นค่าเฉลี่ยระยะสั้นอยู่เหนือเส้นระยะยาว เช่น EMA เก้าอยู่เหนือ EMA ยี่สิบเอ็ด และ EMA ห้าสิบห้า แสดงถึงแนวโน้ม ขาขึ้น หากเส้นค่าเฉลี่ยระยะสั้นอยู่ต่ำกว่าเส้นระยะยาวแสดงถึงแนวโน้ม ขาลง หากเส้นค่าเฉลี่ยตัดกันไปมาบ่งชี้ถึงตลาด ไร้ทิศทาง หรือกำลังจะเปลี่ยนแนวโน้ม สอง เส้นค่าเฉลี่ยเป็นแนวรับแนวต้านแบบเคลื่อนไหว ในแนวโน้มขาขึ้น เส้น EMA หรือ SMA จะทำหน้าที่เป็นแนวรับเคลื่อนไหว โดยราคามักจะย่อลงมาแต่แล้วเด้งขึ้นอีกครั้งในแนวโน้มขาลงเส้นจะทำหน้าที่เป็นแนวต้าน โดยราคามักจะเด้งขึ้นมาแล้วลงต่อถ้าราคาทะลุเส้นไปได้และกลับมายืนยัน หรือ retest แนวรับแนวต้านนั้นจะยิ่งตอกย้ำว่าการเปลี่ยนแนวโน้มมีโอกาสสูงสามสัญญาณ Golden Cross และ Dead Cross Golden Cross เกิดขึ้นเมื่อเส้นค่าเฉลี่ยระยะสั้น เช่น EMA ห้าสิบ ตัดขึ้นเหนือ EMA สองร้อย บ่งบอกว่าแนวโน้มขาขึ้นกำลังมา Dead Cross คือเมื่อเส้นระยะสั้นตัดลงใต้เส้นระยะยาวแสดงว่าแนวโน้มขาลงเริ่มขึ้นสัญญาณเหล่านี้ เป็นที่นิยมใช้ในตลาดหุ้นและคริปโตในการยืนยันแนวโน้มระยะกลางถึงยาว สี่ ใช้ร่วมกับปริมาณการซื้อขาย Volume ถ้าเส้น EMA ชี้ขึ้นอย่างชัดเจน และมี volume เพิ่มขึ้นในช่วงราคาขยับขึ้นแสดงว่าแนวโน้มขาขึ้นมีแรงสนับสนุนในทางกลับกันถ้าเส้น EMA ชี้ลง และมี volume เพิ่มขึ้นในช่วงราคาลงแสดงว่าแนวโน้มขาลงมีแรงขายจริง การใช้ EMA SMA ร่วมกับ volume จะช่วยลดความเสี่ยงจากสัญญาณหลอกในตลาด ห้า ยืนยันด้วยพฤติกรรมของราคา Price Action ถ้าราคาย่อลงมาแตะเส้น EMA ยี่สิบเอ็ด แล้วเกิดแท่งกลับตัวเขียวเช่น pin bar หรือ engulfing ก็สามารถใช้เป็นสัญญาณเข้าซื้อในแนวโน้มขาขึ้น หากราคาเด้งขึ้นมาแตะไม่สามารถผ่าน EMA ได้ และเกิดแท่งกลับตัวแดงก็ใช้เป็นสัญญาณเข้าขาย ในแนวโน้มขาลงการใช้แท่งเทียน ร่วมกับเส้น EMA SMA จะช่วยเพิ่มความแม่นยำในการเข้าออเดอร์มากยิ่งขึ้น ตัวอย่างการใช้งานในสถานการณ์จริง ถ้าเส้น เอ็ม เก้า ตัดขึ้นเหนือ เอ็ม ยี่สิบเอ็ด และราคาวิ่งเหนือเส้นทั้งสอง พร้อมกับปริมาณซื้อเพิ่มขึ้นแสดงว่าเป็นแนวโน้มขาขึ้นที่แข็งแรง และสามารถหาจุดย่อเพื่อเข้า long ได้ถ้าเส้น เอ็ม ยี่สิบเอ็ด เป็นแนวต้านที่ราคาขึ้นไม่ผ่านหลายครั้งและแท่งเทียนเกิดรูปแบบกลับตัวก็คือโอกาสเข้าทำกำไรฝั่ง short ในแนวโน้มขาลง ข้อควรระวังอย่าใช้เส้นค่าเฉลี่ยเป็นเครื่องมือเดียว ในการตัดสินใจเทรด เพราะอาจเกิดสัญญาณหลอกได้ง่าย ในช่วงที่ตลาดไม่มีแนวโน้มชัดเจน ควรใช้ร่วมกับแนวรับแนวต้าน รูปแบบแท่งเทียน เครื่องมือวัดปริมาณ volume หรือ indicator อื่น เช่น อาร์ เอส ไอ เอ็ม เอ ซี ดี เพื่อยืนยันสัญญาณการตั้งค่าระยะเวลาของ M SMA ควรปรับให้เหมาะสมกับ Time Frame และสไตล์การเทรดของแต่ละคน เช่น Day Trade ใช้ เอ็ม เก้า ยี่สิบเอ็ด ห้าสิบห้า แต่หากเทรดแบบซึงหรือถือข้ามวันอาจใช้ เอ็ม ห้าสิบ หนึ่งร้อย สองร้อย สรุปภาพรวมการใช้ EMA และ SMA ไม่ได้ช่วยบอกเราแค่จุดเข้าและออกแต่มันสามารถยืนยันได้ว่า ตลาดกำลังมีทิศทางที่ชัดเจนหรือไม่และช่วยให้เราเทรดตามเทรนด์ได้อย่างมั่นใจลดโอกาสพลาดในการสวนทางตลาด ยิ่งเมื่อใช้ร่วมกับการวิเคราะห์แท่งเทียน และปริมาณซื้อขายจะยิ่งทำให้แนวโน้มที่เราตัดสินใจ แม่นยำและปลอดภัย มากยิ่งขึ้น หากคุณกำลังเริ่มต้นศึกษากราฟ หรืออยากเข้าใจตลาดให้ลึกซึ้ง การฝึกใช้ EMA และ SMA ให้คล่องคือหนึ่งในเครื่องมือสำคัญที่ไม่ควรมองข้าม การลงทุนที่ดีที่สุดคือการลงทุนในตัวคุณเอง หากอยากพัฒนาทักษะวิเคราะห์กราฟ และเทรดตามเทรนด์อย่างแม่นยำติดตามช่อง ตามผมลงทุนคริปโต ได้ทั้ง Facebook YouTube TikTok และอย่าลืมเข้ากลุ่ม LINE peachcrypto เพื่อรับเทคนิค อินดิเคเตอร์และแผนเทรดอัปเดตทุกวันสนใจเปิดบัญชีเทรด Exness Binance Global Binance TH หรือ Bitkub รับคู่มือและโปรโมชั่นสุดคุ้มคลิกลิงก์ด้านล่างนี้เลย Exness เทรดคริปโตทองคำ Binance TH สมัคร Binance TH Binance Global สมัคร Binance Global Bitkub สมัคร Bitkub